ยืนยันว่าไม่เป็นเรื่องจริงแล้วก็โจมตีชูวิทย์ชูวิทย์ก็ฟ้องกับเศรษฐา นะครับก่อนหน้านั้นเศรษฐาก็ฟ้องชูวิทย์ชูวิทย์ก็ฟ้องกลับเศรษฐา เกมนี้สนุก นะครับนะคนที่อยู่ฝ่ายขวาก็เรียกว่าบันเทิงนั่งอยู่เฉยๆนั่งอยู่บนภู นะครับเห็นจุดจุดจุดกัดกันฟัดกันนัวเนียอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเกมนี้ผมเรียนหุ้นส่วนนะจับตามองให้ดีนี่แค่เริ่มอุ๊งอิ๊งบอกว่าจะมีเซอร์ไพรส์นั่นหมายความว่าสองลุงจะไปโหวตให้ นะครับที่สำคัญไปมากกว่านั้นทักษิณก็จะกลับมาแต่สำหรับผมมองว่ามันน่าจะมี big surprise มากกว่านี้นอกจากที่ศาลยกคำร้องไม่ให้มีการโหวต2ครั้งนั่นเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ผมอยู่นอกสถานที่นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ คงเป็นเรื่องของสถานการณ์ทางการเมืองนะช่วงนี้ก้าวไกลก็ประกาศอย่างเป็นทางการที่จะไม่โหวตให้กับเพื่อไทย อุ๊งอิ๊งต้องบินด่วนไปที่ฮ่องกงพบกับทักษิณชินวัตรนะหลังจากที่พยายามเจรจาที่จะเอาสองลุงเข้ามาร่วมในการจัดตั้งรัฐบาล
ตอนนี้เนี่ยในที่ประชุมสสของพรรคก้าวไกลในวันนี้ นะครับก็ได้มีวาระในการพิจารณาเรื่องการโหวตนายกรัฐมนตรีที่กำลังจะเกิดขึ้น นะครับ ก็สรุปว่าที่ประชุมสสของพรรคก้าวไกลมีมตินะครับว่าสสของพรรคก้าวไกลจะ ไม่โหวตให้กับแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของรัฐบาลผสมพันธุ์ข้ามขั้วที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ เพราะ พรรคก้าวไกลไม่ต้องการนะครับต้องการแสดงท่าทีว่าเราไม่ต้องการที่จะมีส่วนร่วม ในการจัดตั้งรัฐบาลในลักษณะที่เกิดขึ้นอยู่ ในขณะนี้ ด้วยเหตุผลดังต่อไปนี้นะครับ ประการที่หนึ่ง เราเห็นว่าการจัดตั้งรัฐบาลที่เกิดขึ้นอยู่นี้เป็นการจัดตั้งรัฐบาลที่ขัดต่อเจตนารมณ์ขัดต่อเจตจำนงของพี่น้องประชาชนที่ได้แสดงออกผ่านการเลือกตั้งเมื่อวันที่ 14 พฤษภาคม 2566 ครับ ประการที่ 2 การที่จะให้สสของพรรคก้าวไกลโหวตให้แคนดิเดตนายกรัฐมนตรี ของรัฐบาลที่กำลังจัดตั้งอยู่นี้ ไม่ใช่การปิดสวิตช์สว แต่นี่เป็นการเดินตามสวเดินตามความต้องการของสวในการที่จะบิดเบือน ผลการเลือกตั้ง ซึ่งเป็นที่ชัดเจนว่าผ่านมานะครับสวจำนวนมาก และพรรคขั้วรัฐบาลเดิมต้องการปิดสวิตช์ก้าวไกลที่ชนะการเลือกตั้ง ประการที่3นะครับ เราเห็นว่าการจัดตั้งรัฐบาล แบบนี้นะครับก็คือการจัดตั้งรัฐบาลที่เกรงใจผู้มีอำนาจทุกฝ่าย ยกเว้นเกรงใจประชาชน จะไม่สามารถผลักดันวาระที่ก้าวหน้าและทำเพื่อผลประโยชน์ของประชาชนได้อย่างแท้จริง ครับนี่ก็เป็น3เหตุผลสั้นๆที่สสของพรรคก้าวไกลได้มีมติในวันนี้ครับ
พรรคครับ หัวหน้าพรรคครับ ประกาศชัดไม่จับมือกับพลังประชารัฐไม่จับมือไม่มีดีลกับ ลุงป้อม ถ้ามีจับมือผมลาออกจากหัวหน้าพรรค
ไม่จับมือกับสองพรรคนี้เราไม่ต้องการจะร่วมกับพรรคพลังประชารัฐพรรครวมไทยสร้างชาติพรรคเพื่อไทย จะไปร่วมกับเขาหรือเปล่าพี่น้องอยากให้ร่วมหรือเปล่าครับ พอแล้วใช่ไหมครับ8 ปีที่ผ่านมา พี่น้องครับ เราพูดไปหลายหนแล้ว ว่าพรรคเพื่อไทย มีความตั้งใจ ที่จะเป็นรัฐบาลพรรคเดียวเราไม่ต้องการจะร่วมกับพรรคพลังประชารัฐหรือพรรครวมไทยสร้างชาติพี่น้อง เป็นสักขีพยานให้กับพี่น้องสื่อมวลชนด้วยนะครับ ว่าพรรคเพื่อไทยไม่จับมือกับสองพรรคนี้
สวิตช์สว ปิดสวิตช์3 ปกลับมามีชีวิตที่กินดีอยู่ดีอีกครั้งค่ะ
ประกาศชัดไม่จับมือกับพลังประชารัฐไม่จับมือไม่มีดีลกับ ลุงป้อม ถ้ามีจับมือผมลาออกจากหัวหน้าพรรค
ผมก็ชัดเจนละว่าส่วนตัวผมไม่เอาพรรคอะไร นะครับคือพรรคพลังประชารัฐกับพรรค รวมไทยสร้างชาติอันนี้ชัดเจน
คำตอบนี้ใช้ได้แม้กระทั่งรู้ผลการเลือกตั้งรู้เก้าอี้แล้วถูกไหมคะ
ถูกต้องครับ เราประกาศต่อสาธารณชนนะครับ
ช่วยหน่อยคือทุกพรรคมันจะเป็นอย่างนี้คือเขาจะมีกรรมการผ่านพรรค
ทำไมถึงช่วยเขาอะ
เอาปืนแล้วเอารถถังออกมายึดอำนาจ จากพวกเราจากประชาชนน่ะ แล้วคุณคิดว่าคนอย่างผมนายเศรษฐาอยากไปร่วมกับเขาเหรอ ผมอยากเป็นนายกรัฐมนตรีซึ่งนำมาซึ่งความเปลี่ยนแปลงได้ แล้วผมต้องเกรงใจ พรรคร่วมอย่างที่ต้องบิดเบือนตัวตนของผมเองเนี่ยผมนอนไม่หลับผมไม่เป็นดีกว่านายก
ผมเชื่อมั่นว่า พี่น้องประชาชนทุกคนเขารู้ครับถ้าพรรคเพื่อไทย ไปหัก ความต้องการของพี่น้องประชาชนที่แท้จริงเนี่ย พรรคเพื่อไทยเตรียมไปเป็นพรรคเหมือนบางพรรคได้เลยฮะต่ำ10
ในเชิงปรากฏการณ์นะก้าวไกลก็เกลี้ยกล่อมนะครับ เกลี้ยกล่อมอย่างหนักนะครับหลังจากเพื่อไทยเทนะฮะในส่วนของก้าวไกลมีการส่งคนไปบุกพรรคเพื่อไทยปรากฏว่าคนของเพื่อไทยก็เอานักรบปากกล้าออกมาด่าก้าวไกลด่ากันไปด่ากันมาซัดกันไปซัดกันมานะฮะเรียกว่าบันเทิงกันเลยทีเดียวเหตุการณ์แบบนี้ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะ ในปี 2566 เกิดขึ้นเป็นครั้งแรกสำหรับเสื้อส้มเสื้อแดงซึ่งฉะกันเองโดยมีหลักที่สำคัญคือการแย่งชิงอำนาจ ตอนนี้ก็ได้วันโหวตอย่างเป็นทางการแล้วนะฮะวันมูฮัมหมัดนอมาทายอมที่จะให้มีการโหวตอย่างเป็นทางการแล้ว หลังจากที่นะในส่วนของศาล รัฐธรรมนูญมีการยกคำร้องนะครับเรื่องเกี่ยวข้องกับการโหวตของพิธารอบที่2นะครับแต่ปรากฏว่าโรมยืนยันว่าเขาก็ยังคงจะเสนอให้มีการโหวตในรอบที่2โดยเฉพาะพิธาอีกครั้งหนึ่งนะซึ่งนายวันบัวหมัดนอมาทาประธานรัฐสภาก็ยืนยันว่าการยกคำร้องของศาลนั้นยืนยันว่าสิ่งที่รัฐสภาทำอยู่นั้นเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วนั่นหมายความว่าไม่สามารถโหวตรอบที่2ได้แต่มันไม่จบแค่นี้ สถานการณ์ทางการเมืองเนี่ยเข้มข้นมากขึ้นลึกซึ้งสลับซับซ้อน ยอกย้อนกลอุบายนะครับทักษิณก็ปล่อยข่าวว่าจะมีการเดินทางกลับมายังประเทศไทยหลังจากที่หรือระหว่างที่โหวตอย่างเป็นทางการ นะครับเป็นที่เรียบร้อยทักษิณก็จะเดินทางกลับประเทศไทยนะก็จะแบ่งเก้าอี้ นะครับให้ทางสองลุงนะเศรษฐาทวีสินก็จะเป็นนายกรัฐมนตรีที่ผ่านมาก็มีการเปิดโปงคลิปจำนวนมากที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐาอุ้งอิง นะครับและหมอชลน่านที่รับปากว่าจะไม่เอาสองลุงมาแต่ไปไปมามาก็ไปลากสองลุงมานะครับบอกว่าจะให้เข้ามาเป็นรัฐมนตรีฟรีๆนะครับโดยบอกว่าเดี๋ยวโหวตให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยมาคุยในตำแหน่งเรื่องของรัฐมนตรี นะครับในเชิงงานสังเคราะห์แล้วผมเรียนให้ทราบนะของฟรีไม่มีในโลกตอนนี้สื่อต่างๆเริ่มดำเนินการนะวิพากษ์วิจารณ์ในลักษณะเดียวกันที่สำคัญไปมากกว่านั้นชูวิทย์กมลวิสิทธิ์นะได้มีการแฉเศรษฐาทวีสินนะครับเรื่องหมู่บ้านของเขานะซึ่งตอนหลังเขาก็ออกมายืนยันว่าไม่เป็นเรื่องจริงแล้วก็โจมตีชูวิทย์ชูวิทย์ก็ฟ้องกับเศรษฐา นะครับก่อนหน้านั้นเศรษฐาก็ฟ้องชูวิทย์ชูวิทย์ก็ฟ้องกลับเศรษฐา เกมนี้สนุก นะครับนะคนที่อยู่ฝ่ายขวาก็เรียกว่าบันเทิงนั่งอยู่เฉยๆนั่งอยู่บนภู นะครับเห็นจุดจุดจุดกัดกันฟัดกันนัวเนียอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเกมนี้ผมเรียนหุ้นส่วนนะจับตามองให้ดีนี่แค่เริ่มอุ๊งอิ๊งบอกว่าจะมีเซอร์ไพรส์นั่นหมายความว่าสองลุงจะไปโหวตให้ นะครับที่สำคัญไปมากกว่านั้นทักษิณก็จะกลับมาแต่สำหรับผมมองว่ามันน่าจะมี big surprise มากกว่านี้นอกจากที่ศาลยกคำร้องไม่ให้มีการโหวต2ครั้งนั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
เกิดบนแผ่นดิน ที่ใหญ่ในศรัทธา ภูมิพลพระราชาเทิดฟ้าพระราชินี พระองค์นั้นทรงงานหนักและเหนื่อยอย่างนี้ เราคนไทยซาบซึ้งดีและทรงมีเมตตาเพียงใด จากคนหนึ่งคน คนเล็กๆที่ไม่สำคัญ มีเพียงใจสำนึกมันปลูกฝังความเป็นคนไทย รักชาติรักแดนดิน ศาสน์กษัตริย์จะทูลไว้ ปณิธานในหัวใจปกป้องไว้ไม่ให้ใครมาย่ำยี จะอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยกพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดยังท้าทายใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอม เกิดมาอย่างไทย อยู่ที่ไหนต้องมีศักดิ์ศรี มันจะจนหรือมั่งมีแผ่นดินนี้เท่าเทียมความเป็นไทย เลือดเคยไหลร่วงริน ทาแผ่นดินเอาไว้ เอาประกาศให้ก้องไกลว่าคนไทยรักชาติยิ่งชีวิ จะอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทายใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอม เกิดบนแผ่นดิน ที่ใหญ่ในศรัทธา ภูมิพลพระราชาเทิดฟ้าพระราชินี พระองค์ท่านทรงงานหนักและเหนื่อยอย่างนี้ เราคนไทยซาบซึ้งดีท่านทรงมีเมตตาเพียงใด จากคนหนึ่งคน คนเล็กๆที่ไม่สำคัญ มีเพียงใจสำนึกมั่นปลูกฝังความเป็นคนไทย รักชาติรักแดนดิน ศาสตร์กษัตริย์จะทูลไว้ ปณิธานในหัวใจปกป้องไว้ไม่ให้ใครมาย่ำยี จะอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทายใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอม เกิดมาอย่างไทย อยู่ที่ไหนต้องมีศักดิ์ศรี มันจะจนหรือมั่งมี แผ่นดินนี้เท่าเทียมความเป็นไทย เลือดเคยไหลรวงริน ถ้าแผ่นดินเอาไว้ ประกาศให้ก้องไกล ว่าคนไทยรักชาติยิ่งชีวี จะอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทายใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอม จะอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี ตายอย่างภักดี ชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทายใครจ้องจะทำลาย เราพร้อมจะยอมตายใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอม